หยังก็ไอ้น้องอยู่ข้างๆอ้ายเสมอจังซี่นะ
อ๋อ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
แม่น
อันบ่บ่สมหวังทางนั้นแต่ก็เลยมาหาสมอมเลย
แม่น
มันก็
ตั้งใจมาหาเจ้า
แม่นแม่นเพิ่นบ่ได้ตั้งใจมาหาสมอมเพิ่น
ดีธรรมดานี่บ่
มา FC ของคนอื่น แต่ว่ามาในฐานะแบบคนรู้จักนะในฐานะคน
โอ้แบบคนรู้จักกัน
โอ
ก็คือไอ้มีสร้อยไอ้
้
อืม
คำสองสลึง
กราบสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องและสวัสดี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะว่าอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวสีพอง channel พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้บ่าวสีพองก็สิได้มาหาเอ้ยมอมเพิ่นเนาะหรือว่าสามมอมเพิ่นนั่นแหละเฮาก็ยังบ่เคยสัมภาษณ์เพิ่นจักเทื่อเฮาก็สิมาหาเพิ่นเพราะว่าเราเห็นในคลิปของอันบ่าวเวียงไซเพิ่นเนาะอ่าหรือว่าพ่อแผนน้อยเพิ่นแหละที่ว่าสัมภาษณ์แล้วก็เห็นแบบว่า เห็นชื่อทองชื่อสอยให้เนาะ อ่า เป็น เป็นว่าในใดเนาะ เรื่องราวเฮาก็ยังบ่ฮู้ก็ไปถามเอื้อยเพิ่นนำกันว่าเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อให้หายของใจเนาะ เฮาก็หรือว่าเป็นสิเป็นผู้บ่าวเพิ่นมาหมั่นมาขอหรือว่าจังใดเนาะ เฮาก็ไปถามเพิ่นนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะไปฮู้จักนำกันเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปกันเลย
บายดี
สบายดี
สบายดี
โดย
เฮาก็
โดยทางเอ้ยมอม
สบายดีบัดสุขุทุกคน
โดยทั้ง
โดยสบายดีคนสวยนํ
เฮา
แม่น
เฮาก็มากันหลายคนมื้อนี้เนาะ
มาหลาย แม่นหลายคน
คือว่างามแทบปลอยอยู่
เอามากับหกคนพุ่น
เนาะ
แม่น
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ทั้งงามทั้งอารมณ์ดีนะมื้อนี้เนาะ
เออ
แม่น
แม่นเป็นพิเศษพิเศษหน่อยหนึง
นี่
ถ้าว่าเฮาสิเข้าเทื่อละ
นี่หยังเด้
อืม
ซ่องก็เป็นการรบกวนเวลาเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
เจ้า
เฮาก็เลยเข้าสัมภาษณ์รวมพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ เพิ่นคาเฮ็ดนานพักนานหญ้าเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
นอนพักเอื้อย
เออ้
โอ ซั่นบ่
แต่
มัน
เนาะ
ของสามอบ่มีว่านั่นพัก
บ่บ่ได้เฮ็ดเอ่อจักหน่อยพุ่นแหละ
ทางเฮาก็ คือ
เจ้า
เฮ็ดหน่อยหนึงพอได้กิน
ทางเฮาก็ คือว่าได้ยินว่าเพิ่นได้ข่าวดีว่าซั่นเด้
โดยโดยโดย
แม่นอยู่บ่น้อว่าซั่นเนาะ
เป็นเรื่องจริงบ่
ก็
นี่
แม่น
ดีอยู่ ดีแน่กับบ่ดีแน่เนาะ
เอ้าแนวใดจังว่าแบบนั้นบัดนี้
แบบใดเด้
อ่า
ก็คือแบบไอ้อ้ายเพิ่นมา มีอ้ายเพิ่นมา มาหาผู้สาว
โอ
เอออ้ยู่อยู่ทางสวรรค์แต่บ่ฮู้ว่าบ้านอิหยัง
โอ
โดย
แต่เพิ่นมาก็คือแบบบ่เข้าใจกันกับผู้สาวหั้นนะ
้ โอ
โดยโดยโดย
โด้ย
โอ
ก็เลยมาหาสามอม
้
โอ
เออ
้
ทางเออเพราะว่าสามอมไอ้เคยลมกันกับอ้ายเพิ่น
โดย
แล้วเพิ่นก็เล่าให้ว่ามีผู้สาวอยู่อยู่นั่นอยู่นี่
โดย โดย
โดย
แต่ว่าเขาก็ไอ้มีมีแฟนอยู่เมืองนอกเพิ่นว่า
โอ
โอ
เออแล้วก็
้
้
เลยสามอมก็ถามว่าเออ เคยลมกัน เคยไอ้โทรวีอ
วิดีโอคอล
วิดีโอคอลหากันอยู่บ่เพิ่นก็ว่าบ่มีแต่ไอ้ ลมไอ้เสียงซื่อๆ
โดย
โอ
เพิ่นว่า
โอ้ส่งคลิป
้
แต่
โอ
เสียง
แต่เออ แต่ว่าทางผู้สาวก็ว่า
้
โอเครับได้
โดย
เออ แล้วก็น้องก็อันสมอมเลยถามว่าอันอ้ายว่าอันเพิ่นมีมีแฟนอยู่อันเมืองนอกเป็นคนไทยหรือคนลาวเพิ่นก็ว่าไอ้เป็นคนลาวบ่ย้านดอกเพิ่นว่าเข้ามาบ่
อืม เนาะ
โอ้
ได้เพิ่นละ
เออ
เออทางสมอทางสมอว่าเอ้าเป็นหยังคือมาบ่ได้เขาก็มาได้ง่ายอยู่เขาเป็นคนลาว
อ่
โดย
อืมบัดที่นี่แหละเพิ่นก็มาหาผู้สาวเพิ่นตัวจริง
า
แต่
โดย
โดย
ว่าคือใครก็ว่าผู้สาวเพิ่นปฏิเสธนั่นแหละ
โดย
ก็เลยมาหาอันสามอมที่เคยปรึกษาที่เคยปลอบ
โดย
อ๋อ
ใจ
โอ
โด้
เจ้าเนี่ยเคยโทร
ย
โอ้ลมกับเรา
เคยลบปลอบใจเพิ่นอยู่
แม่นแม่นแม่น
โดย
โอ
เคยปลอบใจเพิ่นอยู่เ
ทางสมอมนี่เป็น
้
พราะแม่นเพราะว่าเพิ่นไอ้เคยลงไอ้เฟซแล้วก็แบบฮ้องเพลงแบบไอ้อกหักอิหยังนะ
กำลังใจเสมอ
อ่าสมองแล้วปลอบใจเพิ่น
และสมอมแล้วเออบ่เป็นหยังอ้ายเออถ้าว่าไอ้หยังก็ไอ้น้องอยู่ข้างๆอ้ายเสมอจังซี่นะ
อ๋อ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
แม่น
อันบ่บ่สมหวังทางนั้นแต่ก็เลยมาหาสมอมเลย
แม่นเพิ่นก็มาหาทางนี้
มันก็กลายแบบว่าดีแน่บ่ดีแน่
แต่ว่าไอ้ก็อีตนเพิ่นอยู่ จน
อืม
โดย
น้ำตาออกน้ำเพิ่นบ่เลย
โอ้โดย
โอ
อีตน้เพิ่นแต่ว่าเฮาก็ซอยหยังบ่ได้เนาะ
โดย
แม
โดย
โดย
่น
อืม
แล้วสรุปมันทางเพิ่นนี่บ่ได้ตั้งใจมาหาเจ้า
เพราะว่า เฮา แม่นแม่นเพิ่นบ่ได้ตั้งใจมาหาสมอมเพิ่นมามาหาอีกคนนึง
โอ้
แต่เพิ่นบ่สมหวังทางนั้นก็เลยว่าเออรู้จักกันกับสมอม
โดย โอ้ก็เลย
เคยไหม
ก็เลย
มาหา
มาหา
มาทางนี้
ทางนี้คือ
แม่
เออ
ผู้กำลังใจของเพิ่นนะนะเพิ่นก็
แม่นแม่น
ผู้ให้กำลังใจเพิ่น
ที่ซอยผลักดันให้เพิ่นมี
แม่น
โดย
กำลังใจสู้ต่อนะ
โอ้
สุดยอด
อืมแต่เพิ่นมาเพิ่นก็เศร้าเศร้าก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดเนาะอีต้น
สุดยอดทั้งเอื้อย
โดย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 
แฮงก็บ่ฮู้ว่าสิปลอบเพิ่นจังใด
แม่น
โดยโดยโดย
โดย
อืม
บัดนี้แหละ
ปัจจุบันแม่น
เพิ่นตกลงกับสาวมอมได้ใดบัดนี้นะ
เนาะ
การที่ว่า
เพิ่นมา
เพิ่นมาในครั้งนี้
มาเพิ่นมาแล้วเพิ่นโอ้ลมมานะ
หรือว่าเพิ่นมาแบบเป็นหมู่เป็นเพื่อนที่ปรึกษาแบบว่าผู้นั่นบ่
แม่นมาไอมาแบบไอ้อิหยังเพิ่นเอิ้น
แต่ FC ธรรมดานี่บ่
มา FC ของคนอื่น แต่ว่ามาในฐานะแบบคนรู้จักนะใน
โอ้แบบคนรู้จัก
มาในนามรู้จัก
ฐานะคน
กันเนาะ
ก่อน
รู้จัก อืม
โดย
แบบเป็นเพื่อนคุยจัง
โอเค
โดย
ซี่หั้นนะ
โอ
หากแต่ว่าทางเราเห็นนี่ก็คือว่ามันมีการหยัง
้
การมอบ
ว่า
บ่
หยัง
ที่ว่า
กับอีกอย่างมื้อเช้านี้เนาะเรา
อ๋อ
โดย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 
ก็ได้เข้ามาแล้ว ก็ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นจะไปซื้อของเซอร์ไพรส์ของสาม
เออ
แม่นเพิ่นไปซื้อเซอร์ไพรส์มีของขวัญ
อมว่าซั่น เลย
หรือว่าเป็น
เอ่อ
โ
นั่นเป็น
ไว้เบิ่งเป็นที่ระลึก
ด
โอ
โอ
ก็คือ้ไอ้มีสร้อยไอ้คำสองสลึง
้ อืม
โอ
โอ
เออ้เป็น้รางวัลปลอบใจ
โดย
เป็นรางวัลที่ไอ้ขอบขอบใจ
โอ้ที่
เออแบบว่าเป็นเพื่อนคุยเป็นหยังเข้าใจกัน
ขอบไอ้เออที่ให้กำลังใจอะนะ
โด
ที่ให้กำลังใจในยาม้ท้อแท้
โอ ถือว่า ใจปั๊มอีดี
โดยบ่
โดย
กะสมอบกะบ่ฮู้จิเฮ็ดจังใดอีต้นเพิ่นหลายๆ
บ่
แต่แต่บ่ฮู้ว่าสิซอยเพิ่นจังใดเนาะ
โดย โดยแต่ว่าซื้อนี่บ่แม่นแบบว่ามามั่นบ่
บ่บ่
บ่แม่น
โอ้ โดย
เออ
ความเข้าใจกันแบบ
โดยโดย
การ
ว่าเมื่อก่อนเนาะ
แม่นแม่น
การเพิ่นมอบมอบให้นี่เพิ่นเว้าได้ใดกับสมอนตอนเพิ่นม
โดยโดย
ฮะ
อบให้
เพิ่นก็ว่า เออ เป็นของขวัญไอ้ที่ซอยปลอบใจ
โอ้ที่เข้าใจเพิ่น
ที่บอกยายอ้ายเพิ่นเนาะ
เออ ที่ปลอบใจให้เพิ่นแล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่เลย
อ๋อ
ตอนที่มาบ่
โอ
โดย
ตอน้เพิ่นมาเพิ่นบ่สมหวังเนาะ
แบบ
แม่นแม่น
โดย เพิ่นปลอบ
เออ
โดย
สะมอมแบบว่าให้สะมอมที่สะมอมปลอบใจเพิ่นสู้ต่อไป
แม่นแม่นแม่น่
แม น
โดย
ให้รางวัล
รางวัล
แบบซั่นซะ
แม่น
พิเศษ
เนาะให้รางวัลปลอบใจ
รางวัลคน ปลอบใจพี่น้องเอ้ย
โดย
ส่งท้าย
เนาะ
คนคนเข้าใจเนาะ
ปีเก่า ส่งท้ายปีเก่ารับต้นปีใหม่เลย
โดย
แม่นแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าเลย
เนาะ
ปีใหม่สิฮอดแล้วเพิ่นก็ให้เป็นของ
อืม
แม่น
ขวัญ
โอ้เพิ่นให้ใน
โอ
แม่น
ฐานะ
้
เป็น
เพื่อน
แม่นในฐานะเพื่อน
แบบคน เออ
ของ
แบบ
คน
ขวัญ
เข้าใจกัน
รู้จัก
เพื่อน
โดยเพื่อน
แม่นคนเข้าใจเนาะ
เออ โดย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 
โดย
โอ
เออเฮาก็
้
ได้เบิ่งเคสเฮาก็คิดว่าเป็นการหมั้นเป็นหยังซั่นนะ
แม่น
บ่
บ่
ก็เลยมา
ถ้า
แม่นเนาะ
ถามเพื่อความเข้าใจเนาะ
ถ้ามันต้องมีไอ้ผู้ใหญ่เนาะ
ผู้หลักผู้ใหญ่
แม่นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
โดย
มาไอ้รับรู้นำ
โดย
เพราะว่าเพราะว่ามาสู่ขอเนาะ
โดย
เออแม่น
อันนี้ก็คือว่าเพิ่นให้ด้วยอันความรักแบบอัน
เออ
หมู่
แม่น
หมู่
คู่
หมู่คู่
คู่ความเข้าใจกัน
แม่นแม่น
ความเข้าใจแบบ
เออ
คนเข้าใจ
โดย โดย โดย
อืม
โดยโดยโดย
ทางเฮาก็
โดย
รู้จักกันแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
รู้จักแบบว่าความเป็นจริงของ
อืม
โดย
ที่เพิ่นมามื้อนี้
โดยการ
เนาะ
โดยการที่เพิ่นให้ของขวัญนี้
อืม
ก็คือว่าของขวัญปีใหม่
แม่น แม่น
โดย
โดยแล้วก็คนแบบว่าปลอบใจเพิ่น
โดย
แม่น
ผู้ให้
โดย
แม่นแม่น
กำลังใจเพิ่น
โดย
คนที่เข้าใจเพิ่น
โดย
อืม
เนาะ
เข้าใจเพิ่นแบบ
แม่นเข้าใจ
ที่เพิ่นมาแหละเพิ่นมาหาสาวลาวอีกคนหนึ่งเพิ่นก็ผิดหวังเนาะ
ว่าเพิ่น
ผิดหวัง
แม่น
โดย
แต่บ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่ามีกำลังใจ
เออ
ทั้ง
แม่น
แบบว่าสาว
เพิ่นก็ละเพิ่นก็บ่ได้ผิดหวังเด้เพิ่นเมื่อเพิ่นก็ได้กำลังใจจากผู้นี้เมื่อ
อืมอืม แม่น
แม่น
แบบว่าสาวมอมนี่ให้กำลังใจเพิ่นตลอด
โดย
แบบว่าคุยกันมาก่อนแล้ว
แม่นแม่น แม่นแม่น
โอ้จังซั่นเนาะที่มาเนาะพี่น้อ้งก็คือว่าทางคือเพิ่นได้เว้าไป
โอ อันว่าตอนเพิ่นจะไปชื่อน่ะทั้งเอื้อยฮู้บ่ว่าเพิ่นสิไปชื่อหยังมาให้
แม่นเพิ่นบ่ได้บ่
บ่บ่บ่ฮู้
แบบมาเซอร์ไพรส์ได้บ่น่ะ
แม่นมาเซอร์ไพรส์เลย
โอ้
เป็นได้ความรู้สึกตอนนั้นนะ
แต่ก็ ไปนำกันบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้ออิหยังนะไปนำ
เราไปนำกัน
โอ
กันสามค้น
โดยโดยโดย
มีทั้งไอ้อิหยังบ่าวเวียงไซบ่
เออ
โดย
ไป
โดยว่า
โดยโดย
นำ
เวียงชัย
โดย
เออ
ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปซื้ออิหยังก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าไปเพิ่นไปซื้อของขวัญมา
เออเออ
อ่าเดี๋ยวว่าแบบว่าพาไปนำกันเลย
เซอร์ไพรส์แล้วทีนี้ไปซื้อของเซอร์ไพรส์แม่นก็ไปนำกันเลย
ตอนชื่อเพิ่นให้เห็นอยู่ว่าเพิ่นพาชวนเขา
แม่ไปเลือกนำกันเพิ่นให้เลือกนำกันเลย
โอ้ให้เลือก
โน
เออ
เลย
เนาะ
พา
แบบว่า
แม่น
ไปเลย
เจ้ามัก
ไป
พาเข้าห้านคำเลย
แม่นพาไปฮอดห้านคำจึงรู้จักว่าเออเพิ่นสิไปเออซื้อห้านคำ
อ่าชื่อคำ
ฮักฮักฮู้ฮู้อยู่ว่าว่าตอนนั้นตอนพาเขาฮอดคำเลยเพิ่นสิชื่อให้เจ้าหรือว่าเพิ่นสิชื่อให้ผู้อื่น
เป็นของขวัญ
เจ้าฮู้อยู่บ่
บ่บ่
บ่ฮู้อีก
ก็ยังบ่ฮู้คักปาน
แม่นบ่ฮู้
เออหากแต่ว่าเพิ่นให้
ใดเนาะ
แม่นก็ว่าเออก็ก็สงสัยอยู่หั้นนะ
เลือก เออ
อ๋อ
ว่า แต่ทาง
ก็สงสัยอยู่นะแม่น
ตอนตอนนั้นคิดคิดคิดว่าดีใจเมีย
แม่น
ก็คิดก็คิดรุ่นอยู่นะ
นหน่อยนึง เออ
นะ
อายไผเด้ว่าซั่นเนาะ
เออเออสิเป็นจังใดเด้ให้ไผเด้เออพอไปฮอดแล้วเพิ่นให้
เออ
เออสรุป
เออให้เลือกเออคือว่า
สรุปแล้วว่าให้เอื้อยเนาะโอ้
แม่นแม่น
ความดีใจของทั้งเพิ่นนี่บ่ธรรมดาได้นี่
โดยโดย โดยโดย
อืม
โอ้
เออ
โดย
เนาะตอนที่ว่าเพิ่นว่าเออขอ
แม่น
เออ
ให้เจ้าแหละจังซี่นะเนาะ
เออ
เพิ่
อ่า
แม่น
นเพิ่น
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ดีใจ
มอบให้อยู่หั่นเลยบ่หรือว่ามามอบ
บ่บ่ไอ้
โอ้โอ้ยัง
ให้มามามอบให้อยู่เฮือน
โอ
โอ
้
แต่ว่าชื่อ
้
ให้
แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่บอกดอกเนาะ
ชื่อแล้วเพิ่นถือเมียน
แม่นเพิ่นถือเมียน
เออก็ยังรุ่นอยู่ ตอนนั้นเราก็ยังรุ่นอยู่เนาะว่าให้ไผเด้
กะกะฮู้อยู่กะฮู้อยู่
เออฮู้แล้ว
อ๋อเพิ่นก็บอกอยู่เนาะ
แม่นกะฮู้
โดย
โอ
อยู่ แต่ว่าอยาก้ไอ้มาให้ทางพวกไอ้
อ๋อ
YouTube เพิ่น
ยู
บ่
ยูทูบเบอร์ไอ้
โดย
ได้
พวกไอ้
บ่าวเวียงใช้
บ่เวียง
ถ่ายทอดเบิ่ง
แม่นแม่นได้มาไอ้หับฮู้นำ
อ๋อ
ทีมงานเพิ่น
กันนะตอนที่
มอบ
สวมใส่เนาะ
โอ้
เพิ่นเพิ่นเพิ่
โดยโดย
โดย
นชวมใส่ให้เลยบ่หรือว่าโอ้
แม่นแม่นเพิ่นใส่ให้เลย
อื
ให้ของขวัญเนาะ
ม
แม่น
ของขวัญปีใหม่เด้บางที่เพิ่นมันก็ใกล้สิฮอดเด้เนาะ
ของปีใหม่ อืมแม่น
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นก็มาบ่ได้
บ่ให้เพิ่นย้านบ่ได้มาเพิ่นมาบ่ได้ก็เพิ่นจะให้ของขวัญล่วงหน้า
แม่น
โอ
โดย้
เพิ่นชวมให้ปั๊บนี่ความรู้สึกเป็นจังได
เออก็ดีใจแฮง
หัวใจพองโตขึ้นเลยนะเนาะ
เออ
เพราะว่าไอ้ทางชีวิตก็บ่มีไอ้ผู้ชายคนใดมาสวมให้
เออ
โดย
ถึงสิบ่แม่นในตัวจริงก็ดีใจอ่ะ
โดย
โดย
ถึง
โดย
โดย
สิเป็นแบบอ้ายแบบไอ้คนสนิท
อ๋อ
รู้จักเนาะ
ก็ดีใจ
โดยโดย
โดย
โดย
แม่น
อ่าเฮาเฮาก็อยากถามอีกหน่อยหนึงแค่ชุดว่าสมมุติว่าเนาะแค่เฮาสมมุติ
คัน
สมมุติซื่อ
เออสมมุติ
โดย
ๆโอ
ซื่อๆชุดว่าทางอ้ายเพิ่นนี่แบบว่าเออเพิ่นให้มานี่แล้วว่าเพิ่นเมื่อปั๊บนี่เพิ่นสิโทรมาแบบว่าเออสามอมเอ้ยขอเป็นเพศเป็นอย่างนี้ทางเจ้าสิรับบ่หรือว่าจั่ง
้
ก็ยังยังขอคิดเบิ่งก่อน
ใด เออ
คุยกันไปเลยเนาะ
เบิ่งก่อน
ก็ยังขอคิดเบิ่งก่อน
โดยโดย
เออต้องคิดเบิ่ง
เนาะ
โดย
ก่อน
ก่อน
เพราะ
แม่น
ตัดสินใจ
ว่าที่ผ่านมาก็ได้คุยกันแล้วอ๋อเออคุยกันมาโดนแล้ว
อืมได้คุยกันอยู่แต่ว่าบ่ได้
โดนเติบบ่คุยกันนี่
เออประมาณสามอาทิตย์แต่ว่าคุยกันแค่เทื่อเดียวแบบ
อ๋อ
อืม
เออแชตข้อความเสียง
โอ้โอ้
โอ
ที่แรกก็ไอ้สิพิมพ์มาแต่ว่าบ่
้
โอ้
เข้าใจ เพราะว่าเพิ่นพิมพ์พิมพ์เป็นตัว
หากแต่ว่าลัก
ภาษาไทย
ไทยแต่ไอ้สมองพิมพ์เป็นตัว
โอ้
ลาว
ลาวเพิ่นก็เลยบ่เข้าใจเพิ่นก็ตัดสินใจเออเอาเป็นข้อความเสียง
เว้า
ขอความ
โอ
เอา
คลิปเสียง
เสียง
แม่น
้
โอ
เออ
เอ่อต่า
้
แม่น
งคนต่างภาษาให้เนาะ
แม่นแม่น
หากหากแต่ว่าช่วงคุยกันช่วงนั้นน่ะสิมีแบบว่าบ่เกี่ยวกับสู่สาวเลยบ่เกี่ยวมีแต่ว่าให้
โดย
บ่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 
กำลังใจกันซื่อๆ
โดย
บ่ของเฮารู้จักละเด้เฮารู้จักละเด้เพิ่นก็เล่าเล่าสู่ฟังละเด้
อ๋อปรึกษา เออว่าเพิ่น ว่าเพิ่น
โอ้ว่าเพิ่นเป็นคบกับผู้สาวคนนั้นคนนี้เนาะ
อืม แม่น แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็ให้แค่ปรึกษาแบบหมู่
เออให้ความ
แม่น
คู่แบบนี้นะยัง
ปรึกษา
แม่น
ให้หมู่รู้จักนำ
อืม
โ
ซื่อๆ
เพิ่นก็อยากไอ้แบบระบายความในใจออกเนาะ
ด
แม่น
อ๋อ
เพิ่นก็แบบนี้หั้นนะ
แล้วก็ก็เพิ่นก็ว่าอันเจ้านี่ให้ความปรึกษาดีเนาะเพิ่นก็เลยว่ามาช่วงนี้เพิ่นก็ให้รางวัล
แม่น แม่น
อ๋อเออก็แค่นั้นเองพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
อืม
ปัจจุบันนี้เพิ่นกลับแล้วบ่
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับแล้วเนาะ
โอ
โอ้เพิ่นก้ลับแต่จักโมงล่ะ
เออประมาณจักโมง
เที่ยง
บ่ายเอ่อสิบสามโมงกว่าๆมั้ง
โอ้โมงบ่ายโมงเนาะ
อืมโดยโดยโดย
แม่น
อืมกลับแล้วทันได้ฮอดดอกเนาะ
ๆยังยังยังบ่ฮอด
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็
เพราะว่าเพิ่นกลับไปนี่เพิ่นก็สิไปพักอยู่ อยู่ชัยภูมิบ่
โอ
อ๋อ
อยู่ไส
้ คืออ้ายเพิ่นอยู่จังหวัดหยังเนาะ
เพิ่นอยู่ชัยชัยภูมิเนาะและเพิ่นไอ้แต่
ก็ถาม
เพิ่นเฮ็ดงาน
ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไอ้
ไสบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรีโอ
ชลบุรีอ๋อ
ชลบุรีอยู่พัทยา
ชลบุรี
ชลบุรี
โอ้ไกลดีชนะ
ยา
แม่น
ไกลบ่ชลบุรี
ไกลไกล
ไกลเลย
โอ
อ้าวพัทยา
้
ไอ้
เนาะ
คุณบ่
พัทยา
อ๋อโอ้ได้ข่อยบ่เคยไปเนาะ
แต่ว่า แต่ว่านี่แต่ว่าชุดชุดว่าเพิ่นเมื่อแล้วก็ยังก็
ก็สิโทรหาเพิ่นอยู่โทรลิ้นนำเพิ่นอยู
โอ้
เอ่อ
โดยยังแบบคุยปรึกษากันคือเก่าเนาะ
เออเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นอยู่
โดย
โดยโดย
โดยโดยยังเป็นห่วงอยู่
แม่น
โดย
โอ้ยบางทีคุยไปคุยมาแล้วมักฮักกันก็มีเด้เนาะ
บาง บางที่
เออก็แล้วแต่แล้วแต่กัน
โอ้บ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
เวลาเนาะเฮาก็
แต่แต่อนาคตของ
แม่น
เออเออ
เราเนาะ
เราก็ยังบ่ฮู้เนาะ
เฮาก็เว้าไปบ่ได้แม่น
โดย
แม่น
ความหักก็ต้องใช้เวลาคือว่า
ตอน
แม่น
หั่นแหละเนาะ
โดย
เนาะ
บางทีไอ้ตอนนี้ก็มันแค่ความสงสารเนาะเพราะว่า
เออเป็นที่ปรึกษากัน
แม่นถ้าไอ้ดนนานไปบ่ฮู้เนาะ
โดย โดย
โดย
บางทีความสงสารมันก็สิเกิดเป็น
ของความรัก
ความรัก
บ่อแห่งความรักก็ได้
เนาะ แม่น
โดยแม่น
แม่น
ก็มาจากความสุขสารก่อนจะกลายเป็น
แม่นแม่น
โดยโดย
ความรัก
โดย
แม่นนะฮู้กันแหล้วเนาะ
ไหน
อืม
โดย
แม่น
เอาเห็นในคลิปก็หาสงสัยกันได้เนาะ
อืม อืม
ใช่
แต่ก็อี
โดย
เนาะ
ต้นอ้ายเพิ่นหลายหลาย
เมื่อก่อนเขา
อ๋อ
อืม
ทางเอื้อยเพิ่นก็อธิบายจะแจ้งแล้วเนาะทาง FC
โด
โดย
ก็บ่แม่น
เจ้า
ทางข่อยตะกี้ข่อยว่าผู้บ่าวมามั่นเอาได้
การหมั่นแม่น
เอ๊ะ
ตะกี้น่ะข่อยคิดน่ะนะ
เนาะ
ว่ามาถามตัวจริงก็ได้เฮ้ยว่า
เอ๊ะ
โดยคือว่า
ซั่นนะ
ข้อยว่า
มันแม่นแท้บ่ติให้หายสงสัย
เบิดเบิดซุปเปอร์เฮานี่หาคนนี่ย้านไผคือคือกันบ่จ๊ะ
อืม
เนาะ
แม่น
แม่น
คือกันนั่นแหละเนาะจังมา
แม่น
แม่น
จังมาถามเพิ่นเนาะ
โดย โดยมาถามมันนำกัน
โอเคเนาะ
ก็คือได้ฮู้
ได้รู้ความจริงแล้วเนาะ
เรียบร้อยเนาะ ฮู้ความจริงเป็นที่
โดย
แม่น
ว่าเพิ่นให้ด้วยความเป็นหมู่เป็นคู่ของขวัญปี
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ใหม่
หากแต่ว่าก็
แม่น
โดย
บ่แน่เนาะ
แม่นก็บ่แน่อ่
ต้องลุ้นไปอีก
รุ่นกันไปต่อพี่
า
ลุ้นๆกัน
น้องเอ้ย
อ่าลุ้นไปอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเฮาก็สิได้มาอัปเดตให้เบิ่ง
ต่อไปพี่น้องเอ้ย โดย
บางทีคนเฮามันก็สู้ความ
เรื่อย
เรื่อยๆ
ดีบ่ได้เนาะ
แม่น
แม่น
โดย
ถ้ามีความดีอยู่ไสก็บ่แพ้ความดีเนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังก็พี่น้องเอ้ยความดีเนี่ยมันเอาชนะได้ทุกอย่างนั่นจ้ะเนาะ
โดยโดย แม่น
แม่น
อ่า แต่ว่าอันคู่นี้ก็เฮามาลุ้นกันไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮาก็สิมาอัปเดตไปเรื่อยๆ
ๆไปเรื่อยๆแม่น
โดย
ว่าทาง
ลุงใหญ่เอ้ย
ต่อไปเพิ่นสิเป็นแนวใด
โดย
เนาะอ่าตอนนี้ในอยู่นั้นฐานะแบบ
เพื่อน
เพื่อนปรึกษากันเนาะแต่
โดยเพื่อนปรึกษา
ปรึกษา
ว่าการการปรึกษาเพิ่นก็คือว่าได้ดีเลยเนาะเพิ่นก็ว่ามีของขวัญเพิ่นหยังให้เนาะ
โดย
อ่ะทางเฮาว่าได้ใดทีมงานเฮา
ก็มีแต่เสียมลาพระจากเพิ่นเมื่อหากินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่ เนาะเฮาก็ได้ฮู้แล้วเนาะ
แม่น แม่น
หายสงสัยแหละพี่น้องเอ้ยทาง FC เฮาก็สิได้ฮู้ได้ทราบพร้อมๆกันเนาะ
โดย
โดย
อ่าทางเฮานี่ก็สิขอขอบมกขอบใจทางเพิ่นเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นสิสละเวลา
โดยให้ทางเฮาสัมภาษณ์เนาะ
อันมีค่าเนาะที่ แม่น
โดยอ่ะบ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสำบาย
ว่าสบายดี
สบาย
สบายด
โดยสบายีดี